แกเป็นใครกันแน่ อ้าวก็เกโทเซียวเจ้าฮันเดจำบ่ได้บ่ไร้สาระอย่ามาตอแหลกันไอ้คำสาปอีสาน เกโทน่ะไม่ได้พูดอีสานโว้ย <laughs> บ่น่าเสือเลย ว่ามึงสิเบิงออกนำอันโกโจซาโตรุเอ๋ยเฮาก็จำได้ว่าบักเกโทมันก็เว้าอีสานอยู่นะแต่ที่โตเบิงเฮาออกนั่นก็เพราะว่าโตสองคนกินปีโป้โลสำเภากันแม่นบ่ <laughs> ไอ้คำสาปอีสานพูดไทยสิวะฟังไม่รู้เรื่องโว้ยบ่ต้องมาเว้าแก้เขินแต่สิว่าไปเด็กน้อยที่ซื่อยู่ตะนั่นถึงสิแข็งแกร่งแต่ก็บ่ทอเจ้าหรอกเด้อโกโจ เอาเถอะเอาเถอะเว้าหลายยายห่าง เจ้านั่นลับไปในโกคุมงเขี้ยวจัก1,000 ปีเด้อ แต่ถ้าเจ้าติดตามช่องG369คอยสิปล่อยจะออกเอง